กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนายกระเบื้องนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันสำหรับ Ark the Legend กัน <laughs> ไป Ark the Legend ตอนที่ 232 สถานการณ์ทั้ง 3 ด้าน ขณะที่กำลังจะถอนหายใจอย่างโล่งอกได้อยู่แล้วนั้น ครึ่งทางก็เกิดเรื่องขึ้นมา ลมพลันเปลี่ยนทิศทางเครื่องร่อนเริ่มสั่นและเสียการควบคุม อาร์คพยายามใช้น้ำหนักเรียกการควบคุมเครื่องร่อนให้กลับมาแต่ทว่านั้นก็สายเกินตอนนี้เขาอยู่ระดับความสูงที่ต่ำกว่าที่คิดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย แย่แล้วสิ อาร์คลงเสียงดังในขณะที่เงยหน้าตรวจสอบระยะทางกับอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผา กรณีเลวร้ายที่อาร์คคิดเอาไว้กำลังเกิดขึ้นมาแล้ว ตามหลักเมื่อเครื่องร่อนเริ่มลดเพดานบินลงต่ำย่อมไม่มีทางที่จะบินขึ้นไปได้ ซึ่งตรงจุดนี้ต่างกับเครื่องบินที่สามารถเลือกจะเพิ่มกำลังเครื่องเพื่อให้ขึ้นลงได้อย่างใจ เครื่องร่อนจำเป็นต้องใช้ลมพัดพาการหนุนเสริม ตอนอ่านทิศทางลมเมื่อกี้เราน่าจะระมัดระวังมากกว่านี้ ระดับเพดานบินตอนนี้อยู่ต่ำลงมาหลายเมตรระหว่างการหุบเขาลึกลงไป โดยทิศทางในตอนนี้ไม่ช้าเขาจะต้องกระแทกเข้ากับหน้าผา ผนังของหน้าผาแทนที่จะขึ้นไปถึงบนผาได้ ฮะไม่ดีแล้วสิมัวแต่หงุดหงิดกับเรื่องของบ็อกซิลทำให้อ่านทิศทางลมไม่ถี่ถ้วนพอแล้วเรา ก็ออกตัวช้าเกินไปด้วย ความเสียใจฉายชัดผ่านใบหน้าของอาร์ค ถ้าเกิดว่าเรากระแทกกับหน้าผาด้วยความเร็วเท่านี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง บางทีอาจจะตายทางที่ดีควรกระโดดลงตอนนี้แล้วใช้ห้วงเวลาแห่งสลามตอนใกล้จะถึงพื้นน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะ ทว่าปัญหาไม่ได้ง่ายดายถึงขนาดนั้นหากว่าอาร์คกระโดดลงไปเครื่องร่อนก็ต้องปะทะเข้ากับหน้าผาความทนทานของเครื่องร่อนไม่มีทางทนไหวและต้องแตกออกเป็นเสี่ยงทันทีแน่ๆไม่ได้เราลำบากแทบตายกว่าที่จะทำมันขึ้นมาได้นะ เอ๊ะบางทีมันต้องมีทางอื่นสิ ชั่วขณะนั้นเองฮาเป้ที่บินอยู่บนฟากหนึ่งของหน้าผาก็พลันต้องตาเข้า ความคิดแทบจุดประกายในสมองอาร์คทันที ราดักไอตัวนั้นไปใช้ยั่วยุลากคนมาตรงนี้ ขอรับทำไมกันล่ะ เงียบแล้วก็ทำตามที่บอกขึ้นนะ ขอรับ ราดักเร่งร้อนบินออกไปยังหน้าผาอีกด้านหนึ่งหลังจากที่อาร์คตะโกนสั่งการ เฮ้ยไออีกาเฒ่าแน่จริงแกก็ตามมาแซ่ ฮาปี้ถึงกับหน้าสั่นขณะที่หันหาราดาร์กที่ยั่วยุมัน ราดาร์กหลบเลี่ยงการโจมตีก่อนที่จะเริ่มบินไปทางอาร์ค เมื่ออาร์คจัดการรัดพลันซอเพจเอาไว้กับข้อเท้าของฮาปี้ได้จึงได้ตะโกนเสียงดัง นั่นแหละ คราวนี้หาทางลากมันขึ้นไปแล้วก็ไปที่หน้าผาอีกด้านหนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้วขอรับเฮ้ยอีกาเฒ่า มองอะไรอยู่ฮะทางนี้เว้ยแน่จริงก็จับให้ได้แซ่ ราดาร์กส่งเสียงทำการยั่วยุอีกครั้ง และก็ด้วยสัญชาตญาณของฮาร์ปี้ มันนั้นเข้าโจมตีวัตถุที่บินได้ก่อนเป็นอย่างแรก เมื่อรวบรวมเข้ากับการยั่วยุขั้นกลางด้วยแล้วนับว่าเป็นการผสมผสานที่ดีไม่น้อยเลย ฮาร์ปี้ไล่ล่าราดาร์กไปในขณะที่ลืมเลือนอาร์คและซอเบลดที่มันรัดพันข้อเท้าของมันเอาไว้ อาร์ครู้ถึงจุดนี้ดีจึงได้เล็งเห็นผลก่อนที่จะกระทำการ ในเมื่อราดาร์กตัวเล็กแทบจะเท่ากับหนูจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำหน้าที่นี้แต่ว่าฮาร์ปี้มีปีกกว้างถึง2เมตร มันน่าจะเพียงพอให้ลากเครื่องร่อนขึ้นไปสู่ระดับความสูงที่เพิ่มมากขึ้นไปได้ หลังจากที่ผ่านไปครู่หนึ่งอาร์คจึงล่อนลงไปยังอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผาได้อย่างปลอดภัย เฮ้ยขอบคุณนะเจ้าฮาร์ปี้น้อย นี่ของตอบแทน คมดาบแห่งความมืด เมื่อจัดแจงเก็บเครื่องร่อนเสร็จเรียบร้อยอาร์คจึงหัวเราะให้กับฮาร์ปี้ตรงหน้า <laughs> เสียงร้องของมันกิ๊กกี้กิ๊กกี้นะทุกคนให้ผมทำเสียงไหมกิ๊กกิ๊กกิ๊กกี้อย่างนี้อ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ อาจจะตลกผมนะขออภัยนะฮะท้ายที่สุดฮาร์ปี้จึงเพิ่งจะตระหนักได้ว่าเรื่องราวนั้นมีตรงไหนผิดพลาดแต่ว่ามันก็สายเกินท้ายที่สุดมันจึงตายไปในขณะที่ปีกยังคงกระพือโดยอาร์คเชือดเฉือนหั่นมันเป็นเหมือนกับเนื้อไก่ เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะละ อาร์คที่จัดการฮาร์ปี้เรียบร้อยจึงทำการสำรวจมองออกไปโดยรอบ ตอนที่มองจากอีกฟากหนึ่งของหน้าผาที่เขาเห็นก็มีเพียงแต่เส้นทางที่มุ่งผ่านหมู่ก้อนหินใหญ่ๆ อาร์คล่าฮาร์ปี้ที่ปรากฏระหว่างทางปีนขึ้นเทือกเขาวารยองอีกครั้ง ในขณะที่ทางลาดชันทางด้านนี้ค่อนข้างจะเอียงน้อยก็จริงอยู่แต่เรื่องราวก็ไม่ใช่ง่ายๆ อาร์คต้องใช้ saw blade เพื่อลัดพันก้อนหินเป็นเหมือนกับเครื่องมือปีนเขาแล้วก็ใช้กระโดดอยู่หลายครั้ง ผ่านไปสักพักหนึ่งหลังจากที่ปีนขึ้นมาได้อีก5หรือว่า6เมตรอาร์คก็กระโดดขึ้นไปยังหินอีกก้อนหนึ่ง พายุทรายตอนนี้เริ่มจางหายไปก่อนที่จะเผยเป็นที่ราบสูงตรงหน้า เอาจริงเหรอเนี่ย อาร์คมองไปรอบด้านด้วยสีหน้าประทับใจไม่น้อย ตอนที่ขึ้นมาถึงยอดเขาแห่งนี้มันเป็นเหมือนกับโลกใหม่ ที่ราบสูงกว้างใหญ่สุดสายตาหากว่าเดินต่อไปก็สามารถสัมผัสกับท้องฟ้าได้ เพราะเบื้องล่างมีแต่พายุทรายจึงทำให้เขาไม่เคยเห็นสัญญาณใดที่บ่งบอกว่าบนนี้เป็นที่ราบสูง ตรงจุดนี้มันคล้ายกับที่ราบสูงนี้กำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า ด้วยความที่ยืนเพียงลำพังในสถานที่กว้างใหญ่และงดงามมันทำให้เขาสดชื่นอย่างน่าประหลาด นี่สินะเหตุผลที่คนชอบไปปีนเขากันนะ แต่อย่างไรแล้วจุดประสงค์ครั้งนี้ของอาร์คไม่ใช่การปีนเขาเพื่อกินลมชมวิว เหตุผลที่เขาปีนเทือกเขาฮวารยองก็เป็นเพราะต้องการทำภารกิจให้เรียบร้อย เมื่อถึงจุดสูงสุดของเทือกเขาอาร์คก็พบจุดหมายปลายทางของภารกิจ ไม่สิ ไม่ใช่ว่าเขาพบมันเป็นเพราะตรงกลางของที่ราบสูงแห่งนี้มีอะไรบางอย่างคล้ายกับโดมขนาดใหญ่กินพื้นที่กว้างหลายสิบกิโลเมตร เพียงแค่มองครั้งเดียวก็พบเห็นกับมันได้แล้ว ที่นั่นน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของภารกิจนะ อาร์คเข้าไปใกล้โดมนั้นที่ส่งออร่าสีดำเป็นประกายออกมาด้วยความสงสัย ตรงนั้นเหรอ ตึงตึงตึง เสียงคำรามดังก้องพร้อมกับพื้นดินที่เริ่มสั่นสะเทือน เมื่ออาร์คหันหน้าไปก็ต้องประหลาดใจเพราะพบเจอสิ่งที่เกินคาดคิด หลังยืนยันได้ว่าสิ่งนั้นกำลังเข้ามาใกล้ใบหน้าของเขาถึงกับต้องแข็งค้าง นั่นมันอะไรน่ะมันตัวอะไร เป็น monster ร่างใหญ่มหึมาขนาดกว่า 20 เมตรกำลังเข้ามาใกล้อาร์ค โดยร่างที่สูงใหญ่ถึง 20 เมตรยังไม่พอกลับมีไฟสีดำปกคลุมร่างกายอยู่ด้วย ขณะที่ร่างส่วนครึ่งล่างนั้นเป็นมังกร ร่างกายส่วนบนกลับมีรูปลักษณ์คล้ายกับมนุษย์ที่สวมใส่ชุดเกราะสีแดงฉาน อาร์คเคยเห็น monster เช่นนี้เมื่อครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วที่แจ็คสันเป็นผู้นำของกองทัพแห่งความมืดที่ตายภายใต้เงื้อมือของอาร์คและนำนั้นก็คือ ไม่จริงนะ วอเดลาสเนี่ยเหรอ ก็ตัดฉากนะครับ
บากิว
บุกซิลร้องออกมาขณะที่เดินลงเขาไป หลังจากที่ฝากดวงตาอีกข้างเอาไว้กับอาร์คบุกซิลก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรอีก ไม่ใช่เพียงแค่อาร์คหลังจากแบกิวตายไปกระทั่งแรงจูงใจในการเล่นเกมที่เหลืออยู่ก็มลายหายไปหมด ท่ามกลาง NPC นับไม่ถ้วนใน New World แบกิวเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขาให้ความรัก แบกิวคือปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นให้คงอยู่ใน New World บุ๊กซิลรู้ถึงเรื่องนี้ดี แต่รู้ก็ส่วนรู้การที่จะทำใจยอมรับให้ได้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่างหาก เมื่อนึกถึงเรื่องที่ตนเคยขี่บนหลังแบกิวความนุ่มของขนกลิ่นตัวของสัตว์หน้าอกของบุ๊กซิลนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเจ็บปวดทรมานจากความทรงจำดังกล่าว เขาคิดว่าขอแค่เวลาผ่านไปก็น่าจะดีขึ้น แต่มันยิ่งเด่นชัดขึ้นทุกครั้งที่เชื่อมต่อเข้าเกมมา
การถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้น่าสนใจอีกแล้ว ถ้าเราไม่รับงานถ่ายวิดีโอนั่นแบกิวก็คงไม่ ทุกอย่างเป็นความผิดเราเองแต่ถ้าเราออกจากเกมนี้ไปก็เท่ากับแบกิวต้องตายไปอย่างสูญเปล่าเราต้องไปสร้างรูปปั้นของแบกิวที่เซเลบิตก่อนที่จะเลิกเล่น ใช่แล้วเราจะเลิกเล่นเกมจนกว่าจะถึงตอนนั้นไม่ได้แต่ว่า พอหลับตาก็เหมือนกับยังได้ยินเสียงของแบกิวอยู่เลย
บุกซิลสูดน้ำมูกฟืดก่อนที่จะพึมพำต่อ นายท่าน หรือว่านี่เป็นความฝัน หลังจากที่แยกตัวจากอาร์คเขาคล้ายกับได้ยินเสียงของแบกิว ยิ่งเกิดความคิดเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้บุ๊กซิลเริ่มหลั่งน้ำตาอีกครั้ง
แบกิวเสียงนายยังคงเด่นชัดจริงๆ
นายท่าน เป็นอีกครั้งที่เสียงของแบกิวดังให้ได้ยิน อาจจะนึกไปเองแต่เหมือนเสียงของแบกิวดังออกมาจากที่ไหนสักแห่ง บุ๊กซิลพลันเงยหน้าขึ้นมองหาทั่วทิศทางก่อนที่จะร้องตะโกนราวกับคนบ้า
แบกิวแบกิวแบกิวจริงเหรออยู่ไหนอะนายอยู่ไหนแบกิวใช่ไหม
นายท่าน ข้าอยู่นี่ขอรับ ไม่ช้าร่างที่พล่าเลือนเริ่มปรากฏจากอีกด้านหนึ่งของพายุทราย บุ๊กซิลถูไถดวงตาอยู่หลายครั้งเมื่อเริ่มจ้องมองให้ดีอีกครั้งหนึ่งร่างนั้นก็ยิ่งเด่นชัด ร่างหนึ่งกำลังวิ่งผ่านความชันของภูเขาและพายุทรายเข้ามา ขณะที่ระยะทางยังค่อนข้างไกลจึงทำให้เห็นได้เพียงแค่ร่างเงา แต่ว่าบุ๊กซิลนั้นรู้ดีเพียงแค่มองเพียงแค่ปราดเดียวเท่านั้น เป็นสุนัขแสนรักของเขาที่ไม่มีทางลืมเลือนแบกิวนั่นเอง เป็นแบกิวที่เขาคิดว่าตายไปแล้วกำลังวิ่งมาหาทางน้ำตาที่ไหลพราก
แบกิว นายท่าน
บุกซิลวิ่งลงจากทางลาดชันอย่างรวดเร็วจนแทบจะล้มกลิ้งแต่เป็นแบกิวที่กระโดดเข้ามาคว้าเอาไว้ก่อนที่จะกระดิกหางไปมาแล้วเลียบุ๊กซิล น้ำลายของสุนัขถึงกับเปื้อนเต็มใบหน้าแต่ว่าบุ๊กซิลไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย สุนัขที่คิดว่าตายไปแล้วกลับมาหาอย่างมีชีวิต ที่นี่คือภูเขาวารยองที่ห่างไกลจากหมู่บ้านโบสกะหลายร้อยกิโล หากว่านี่เป็นความฝันหรือภาพมายาเขาอยากจะให้มันคงอยู่เช่นนี้ตลอดไป
แบกิวฉันทำพลาดเองฉันไม่น่า ไม่ขอรับนายท่านเป็นข้าที่ไม่ปกป้องนายท่านให้ดี
บุกสิวและแบกิวต่างก็สวมกอดกันเอาไว้อีกทั้งยังร้องไห้ต่อกัน
เป็นแบกิวจริงด้วยบากิวยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณสวรรค์ที่นายยังรอดนะว่าแต่ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอนายหนีจากคนร้ายพวกนั้นมาได้หรือไงเนี่ยไม่เห็นนายได้รับบาดเจ็บเลยนี่ ขอรับคือว่าเรื่องนั้น
แบกิวเกาหัวขณะที่เผยความลังเลชายหนุ่มที่โผล่พ้นพายุทรายตามหลังแบกิวมาก็พูดเสียงเบา
เป็นภาพฉากที่วิเศษจริงๆมาแล้วก็เจ้าของได้พบกันอีกครั้งแบบนี้ประทับใจจนน้ำตาฉันแทบจะไหลเลย
แต่แล้วเอลฟ์สาวที่ตามมาด้านหลังก็ประกาศเสียงดังฟังชัด นี่นายคิดว่าพวกเราตามให้หมานี่มาตลอดทางเพื่อรับชมเรื่องราวนี้หลอกหรือยังไงน่ะ
คุณคือ
ใบหน้าของบุ๊กซิลซีดเผือดขณะที่เห็นชายร่างใหญ่และเอลฟ์สาว
คนพวกนี้นี่มัน
เป็นสองคนที่อาร์คและบุ๊กซิลไม่มีทางคิดเลยว่าจะโผล่มาที่นี่ก็ตัดฉากไปครับเป็นเรเดียนกับเบลดนั่นเองนะทุกคนยังดีนะมันช่วยบุ๊กมันช่วยไอ้แบกิวมาได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ กว่า 1,000 กิโลเมตรจากทางใต้ไกลออกไปมีคนกำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกันเป็นแชมบาร่าที่สวมหน้ากากปิดซ่อนตัวตนในความมืดกำลังใช้งานลอบเร้น หลังจากที่กวาดล้างพวกโจรสลัดที่ซอเทนดานเสร็จเรียบร้อยแชมบาร่าก็ไปเยือนที่หมู่บ้านแลนเซลเพื่อส่งมอบส่วนแบ่ง 20% ของสินค้าที่ถูกเก็บกู้มาได้ตามสัญญา ทว่าแชมบาร่าก็ยังมีเหตุผลอื่นที่ต้องมาด้วยตัวเอง นั่นก็เพื่อสำเร็จภารกิจมือสังหารสำหรับการเปลี่ยนอาชีพขั้นที่ 2 เขาต้องการไอเทมจำนวนหนึ่ง จัสติสแมนจึงแนะนำให้มาที่มหาโรโคที่หมู่บ้านแลนเซลเพื่อทำการสอบถามข้อมูลแต่แล้วแชมบาร่ากลับต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่หมู่บ้านแลนเซลจนต้องเปลี่ยนแผนการ ไม่สิไม่เป็นเพราะเขาได้พบเจอคนที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอต่างหาก
ไอ้หมอนั่นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ถ้าหมอนั่นเป็นต้นเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบหมู่บ้านแลนเซลเมื่อไม่นานมานี้ ปัญหาจะกลายเป็นใหญ่เกินกว่าจะคาดคิดแล้ว เราคนเดียวจัดการปัญหานี้ไม่ได้แน่
แชมบาร่ามองกลุ่มคนที่ลักลอบเข้าไปภายในถ้ำ ก็จบแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มไหนนะครับที่ลักลอบแอบเข้าไปภายในถ้ำนะแล้วก็เป็นถ้ำไหนก็ไม่รู้ใช่ถ้ำที่อาร์คให้พวกชาวแรคคูนขุดหรือเปล่านะครับก็ไปติดตามกันตอนถัดไปนะ